เหนือก็ไม่อยากให้พี่นพกลายไปเป็นดวงดาวอะไรนั่นอ่ะ เหนืออยากให้พี่นพอยู่กับเหนือมากกว่านะ นี่นายไม่ได้ยินเหรอ ก็เหนือบอกว่าเหนือไม่อยากทำอ่ะ
เพราะนพดลใช่ไหม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเขา นี่พี่ไม่เชื่อใจเหนืออีกแล้วใช่ปะ แล้วคือเหนือทำตัวให้พี่ไม่น่าเชื่อถือเชื่อใจอะไรเลยเหรอ เกากะ นายมันสารเลวอ่ะ